สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะ คลิปนี้บิวก็จะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆค่ะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 จากอาจารย์เข้ธรรมะบารมีนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ว่างวดนี้อาจารย์เข้จะมีเลขเด็ดอะไรให้พวกเราบ้าง
ฉันมานะวันนี้ฉันมานะคะหวยฉันก็มานะคะ แล้วก็หวยฉันก็เข้า <laughs> 82 เน้นให้คือ 82 ค่ะที่รักขา 82 82 เลขที่เน้นให้ค่ะ เน้นให้คือ 57 ค่ะที่รัก เน้นให้คือ 57 ค่ะ
ต้องขอขอบคุณแนวทางรัฐบาลจากอาจารย์เข้ธรรมะบารมีด้วยนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางเด็ดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆ แบบนี้แน่นอนค่ะ